Feeling ของคันนี้ก็คือ sit like SUV but drive like sport car ลุยก็ได้ซิ่งก็ดีแหมมันใช่สำหรับหวานจริงๆ
เรียกได้ว่ามันจะรีดทุกกระเบียดนิ้วเขาเรียกว่าพลังของรถคันนี้เพื่อให้เราเหยียบแล้วก็อัดไปข้างหน้าเลยค่ะ ใช้งานในเมืองกันไปแล้วนะคะ วันนี้มาดูซิว่า Porsche Cayenne E-Hybrid Coupe ออกต่างจังหวัดด้วยกันจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์หวานๆขนาดไหน ขึ้นรถเลย วันนี้หวานๆออกแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าตั้งใจจะไปปั่นจักรยานนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยววันนี้จะได้เรียนรู้รู้จักใกล้ชิดกับเจ้า Porsche Cayenne E-Hybrid Coupe คันนี้มากขึ้นนะ ว่าออกต่างจังหวัดแล้วเนี่ย เราจะมีความสนิทสนมกันขนาดไหน แต่ตั้งแต่ขับที่กรุงเทพอะคือหวานมั่นใจแล้วแหละว่ายังไงก็จะ love รถคันนี้ เพราะว่าด้วยรูปลักษณ์ด้วยฟังก์ชันหน้าตาเขาอะคือถูกใจแต่แรกแล้ว เดี๋ยวหวานแวะเติมน้ำมันหน่อยนะ เวลาจะเติมน้ำมันนะคะ ก็ดูง่ายๆว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาด้วยสัญลักษณ์ตรงนี้เลยค่ะ ด้านล่างที่เป็นแบตเตอรี่ลูกศรชี้ไปทางซ้ายนะ ก็คือเวลาเติมไฟฟ้าเนี่ยเติมฝั่งซ้าย ส่วนน้ำมันก็เติมฝั่งขวาเพราะลูกศรชี้ไปทางขวาค่ะ คันนี้จะพิเศษกว่า Porsche คันอื่นนะคะ ที่เราต้องกดเปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้ สิ่งที่หวานชอบมาก ๆ เกี่ยวกับรถ Plug-in Hybrid นะคะ ก็คือเขาสามารถเติมได้ทั้งไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันเลย เพราะหวานเป็นคนเดินทางต่างจังหวัดเยอะมาก ๆ เวลาออกต่างจังหวัดทีถ้าเติมไฟฟ้าได้อย่างเดียวหวั่นใจสุด ๆ เพราะว่าเจอมาทุกรูปแบบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งตู้เต็มนะคะ ตู้พัง ตู้เจ๊ง ตู้ไม่เปิดตรงตามแอป โอ้โห ไม่ปลอดภัยเลย คันนี้happy สุด ๆ เสน่ห์ของการขับรถออกต่างจังหวัดอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะถ้ารถของเราอ่ะ performance มันถึงเนี่ย ก็คือการได้เจอทางแบบต่างๆ ที่แบบหลากหลายมาก ซึ่งอย่างวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเจอทางที่เป็นทั้ง gravel เป็นลูกรัง เป็นหิน เป็นดินนะคะ ซึ่งเจ้าคันนี้หวานบอกเลยว่าหวานหายห่วงจริงๆ เพราะว่านี่ค่ะ นี่เราขับอยู่ในโหมด hybrid ใช่ไหมเดี๋ยวหวานจะเปลี่ยนให้ดูนะ เป็น off road เสร็จแล้วหวานจะเลือกที่ rock ตรงนี้ค่ะ เทียบกับ feeling ถ้าเราขับ Porsche เนาะ มันก็จะเหมือนว่าเป็น Luxury Brand เป็น Supercar จะต้องระมัดระวังมาก ๆ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็น High Performance ที่แบบว่าเหมือน feeling ในการนั่งอะ sit like SUV นะ แต่ว่า Drive like a sport car การที่แบบว่าได้มาลองทางใหม่ๆ แล้วก็เราสามารถไปได้โดยที่ไม่ต้องกังวลนี่มันสนุกมากเลยนะ ส่วนตัวหวานมันมองว่ามันแบบ มันเหมือนเราชนะอะทุกคนแล้วก็ฟินมาก ไม่รู้สึกกลัวไม่ได้แบบว่ารถจะเป็นอะไรไหมหรืออะไรเงี้ย เพราะเรารู้ว่ามันไปได้ แล้วหวานว่าเสน่ห์ของมันอีกอย่างหนึ่งคือ มันมีความเหมือนจักรยานนะทุกคน คือทางที่มันยากๆไปยากๆเงี้ยปลายทางมันมักจะสวยเสมอ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่แสดงถึงความเป็น SUV จ๋าๆเลยของคันนี้นะคะ ก็คือ Porsche Hill Assist นี่เดี๋ยวดูนี่นะ นี่เรากำลังลงแบบชันๆเลยนะคะ หวานนี่หวานกดเบรกอยู่ แต่เดี๋ยวหวานจะปล่อยเบรกนะ ดูนะ นี่คือไม่ได้แตะเบรกนะทุกคน เท้าหวานคือลอยอยู่ ก็คือเขาจะค่อยๆชะลอให้เราปลอดภัยมาก ถ้าเป็นรถปกติก็คือฟิวลงเนินไปแล้วจ้ะ นี่คือความปลอดภัยสุดๆของ Porsche Cayenne คันนี้นะคะ เดี๋ยวหวานสาธิตให้ดูขาขึ้น ขาขึ้นเขาก็ช่วยด้วยเหมือนกัน จะเป็นยังไงเดี๋ยวดูนะ test ว่าคันนี้จิตวิญญาณของรถสปอร์ตเป็นยังไงบ้าง slalom ด้วย Cayenne ตอนนี้เรามาดูขาขึ้นกันบ้างนะคะ นี่หวานเหยียบคันเร่งอยู่นะ อาจจะถึงตรงที่ชันๆแล้ว ขึ้นตรงทางชันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวหวานจะปล่อยคันเร่งนะคะ 1 2 3ไม่ได้กดเบรกไม่ได้กดอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ นี่คือหยุดกึกแบบสนิทจริงๆเลยนะคะ โห ประทับใจมาก เสร็จแล้วเราก็กดคันเร่งก็คือไปต่อได้เลย คือหวานว่าจริงๆแล้วมันคงไม่มีคนที่อยู่ดีๆจะมาหยุดตรงเนินหรืออะไรอย่างนี้หรอกนะ แต่ว่าด้วยความที่มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ หรือว่าเวลาเราไปต่างจังหวัด เวลาถ้าแบบเหมือนอยู่ดีๆเกิดมีเด็กชาวเขาวิ่งตัดหน้าไม่รู้นะในจินตนาการหรือเป็นหมาหรือเป็นอะไรแล้วมันตกใจอย่างเงี้ย แล้วเราหยุดกดคันเร่งปุ๊บอะทางที่มันลาดชันมากๆทุกคนก็คือมีสิทธิ์รถไหลลงไปข้างล่าง แต่ด้วย Hill Assist ของเจ้าคันนี้ก็คือเหมือน save ทั้งเราด้วยแล้วก็ save คนข้างนอกด้วยมาพูดกันถึงเรื่อง handling กันบ้าง ขอปรับเป็นโหมด Sport Plus หน่อยนะคะ <laughs> พร้อมซิ่งแล้วค่ะทุกคน อย่างที่รู้ๆกันนะว่า Porsche เนี่ยเขาดังมากๆเรื่อง handling แล้วก็เรื่องพวงมาลัยที่มีความคมแล้วก็แม่นยำสุดๆเลยค่ะ คืออย่างลายเข้าโค้งเวลาเราออกต่างจังหวัดมันจะเจอโค้งเยอะใช่ไหมคะ ใครที่สนุกแล้วชอบการเข้าโค้งนะ จะขับ Porsche สนุกมากๆเลย เพราะว่ามันเข้าได้ดั่งใจเลยอะจะว่าไปแล้วนะคะ feeling มันก็จะเหมือนกับ อย่างที่หวานขับ 911 หรือ Boxster มานะทุกคน ถึงแม้ Cayenne เนี่ยจะเป็นรถ SUV แต่ว่าก็ไม่ทิ้ง DNA ของความเป็นสปอร์ตเลย สมแล้วกับที่เป็นแบรนด์ Porsche นะคะ อย่างถ้า SUV อ่ะมันจะได้ feeling ของความโคลงใช่ไหมคะ แล้วพอโคลงปุ๊บอ่ะมันจะรู้สึกเมารถ ซึ่งอันเนี้ยเป็นอะไรที่หวานไม่ชอบเลย แต่พอมาเป็น Porsche Cayenne นะคะ ก็แม้ว่าเราจะเป็นคนนั่งข้างๆอ่ะ จากที่หวาน feel นั่งข้างๆมา หวานก็ไม่รู้สึกนะว่าหวานจะแบบจะออก <laughs> ไม่งั้นก็คือว่ายังไงก็ต้องขอขับ ถ้าเกิดเป็นรถใหญ่แล้วยิ่งต้องขึ้นเขาหรือทางโค้งเยอะๆคือขอขับอย่างเดียว Driving Mode ของ Cayenne คันนี้นะคะ ก็คือมี 4 โหมดด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ e-Power Hybrid Sport แล้วก็ Sport Plus นะคะ โหมดแรก e-Power นะคะ โหมดนี้ก็จะเป็นโหมดเริ่มต้น หมายถึงพอเวลาเรา start รถปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าโหมดนี้ก่อนเลย ซึ่งมันดีนะทุกคน คือเวลาสตาร์ทรถเงียบมากเลย ยังคิดว่าเวลาแบบถ้าออกจากบ้านนะคะ เวลาจะ <laughs> ย่องออกจากบ้านถ้าเกิดสตาร์ทรถแล้วออกไปปุ๊บเนี่ยไม่มีใครในบ้านได้ยินเลยนะ เงียบกริบเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น ไฟฟ้าล้วนนะคะ ก็คือใช้ไฟจากแบตเตอรี่ล้วนๆเลยค่ะ ต่อมานะคะก็คือโหมดไฮบริดค่ะ เดี๋ยวหวานปรับเลย นี่พอเราปรับปุ๊บนะคะ ตรงหน้าปัดก็จะขึ้นเลยว่าเป็น Hybrid Auto นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็จะจริงๆ มันมีอีก 2 โหมดให้สามารถกด Touch Screen ที่หน้าจอได้ก็คือ e-hold กับ e-charge นะคะ ถ้าเกิด e-hold ก็คือมันจะคงไฟฟ้าที่เราใช้เหลือไว้เนี่ยไม่ให้ต่ำไปกว่านี้ แต่ถ้าเป็น e-charge เนี่ยมันก็จะเป็นการแบบวิ่งไปด้วยแล้วก็ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ไปด้วย โหมดสปอร์ตนะคะ เดี๋ยวหวานปรับลงมา นี่ พอปัดเสร็จปุ๊บจะเห็นว่าเกียร์เนี่ยมันทดลงมาเลยนะคะ 1 เกียร์ แล้วมันจะเป็นขั้นกว่าก็จะรู้สึกแรงขึ้นมา และพอหมุนเป็นขั้นสุดก็คือเจ้า Sport Plus เนี่ยนี่นะคะ เกียร์ก็ทดลงมาอีกหนึ่ง แล้วก็รอบนี่คือเร่งรอแล้วนะคะ รอให้เราใช้ นี่ เพราะฉะนั้นเวลาที่ต้องการให้ทันใจนะคะ ก็ปรับเป็น Sport Plus ได้เลยนะคะ และท่าไม้ตายของ Cayenne ทุกคันนะคะ ก็คือเจ้าปุ่มนี้ค่ะ เขาจะมีปุ่มซึ่งเหมือนเป็น up level ขึ้นมาให้เราได้ 20 วินาทีนะคะ มีชื่อว่าปุ่ม Sport Response อันนี้หวานชอบมากเลย กดทีไรรู้สึกแบบวืบ เอาไว้เวลาที่จะต้องเร่งความเร็วซิ่งหรือต้องแซงกระทันหันนะคะ นี่ทุกคนพอกดแล้วก็จะเห็นนะคะ เกียร์จะทดลงรอบจะขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็รอให้เราเนี่ยกดนะคะ เพื่อจะได้อัดให้เต็มแรง แล้วก็วินาทีตรงนี้นับไปแล้วนะคะ 20 นาทีนับถอยหลัง เรียกได้ว่ามันจะรีดทุกกระเบียดนิ้วเขาเรียกว่าพลังขุมพลังของรถคันนี้มาไว้เพื่อให้เราเหยียบแล้วก็อัดไว้ข้างหน้าเลยค่ะ Porsche Cayenne E-Hybrid Coupe คันนี้นะคะ มองจากภายนอกจะดูว่าเป็นรถที่แบบใหญ่ แล้วก็จะเหมาะสำหรับครอบครัวอย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าเกิดเป็น ผู้หญิงคนเดียวหรือว่าเป็นแบบหนุ่มโสดอะไรเงี้ยจะขับได้หรือเปล่า มันได้นะทุกคนจริงหวานมองว่ามันเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์เลยนะคะอย่างหวานขับมาต่างจังหวัดวันนี้นะ happy มากกับ feeling ในการขับ คือขับสนุกเนี่ยอันนี้ชอบอยู่แล้ว เพราะเป็นคนหวานชอบขับรถ และยิ่งรถที่ response ดีๆเนี่ยชอบมาก แต่ในขณะเดียวกันมันก็สบาย เพราะว่ารถบางคันพอเราขับต่างจังหวัดปุ๊บอะมันเหนื่อยอะเหมือนพอขับเสร็จมันเหมือน หมดพลังมากแค่ขับไปถึงจุดหมาย <laughs> กว่าจะปั่นจักรยานคือหมดพลังแล้วอะแต่ด้วยรถคันนี้มันขับง่ายขับสบายเครื่องมันแรง มันก็เลยทำให้เราแบบ enjoy กับการขับรถมากๆเลย ถึงแล้วค่ะ ไปปั่นกัน อย่างที่บอกนะคะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นคูเป้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยเขา slope ลงเท่ๆแบบนี้เลยนะ ซึ่งหวานชอบมาก แต่ว่ามันก็จะเสียพื้นที่เก็บของนะคะ ไปประมาณ 20%ค่ะ เมื่อเทียบกับรุ่นปกติ แต่ว่าพอเราพับเบาะลงมาแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าพื้นที่เก็บของเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลย จริงๆแล้วเทียบกันก็อาจจะเสียพื้นที่แค่ประมาณ 10%เท่านั้นเมื่อเทียบกับรุ่นปกตินะคะ ก็ถือว่าโอเค happy เลยฟังก์ชันที่ใช้บ่อยมากๆนะคะสำหรับหวานนักปั่นจักรยานหรือคนที่ของเยอะทั้งหลายก็คือเซ็นเซอร์ที่เปิดท้ายตรงนี้เลยค่ะ ชดา ว้าวมากชอบจริงๆ ชอบมากเวลาใส่จักรยานได้ทั้งคันแบบนี้ทุกคนคือไม่ต้องถอดล้อ เดี๋ยวไปแต่งตัวแล้วเราออกปั่นกันค่ะ ออกต่างจังหวัดด้วยกันนะคะ Porsche Cayenne E-Hybrid Coupe คันนี้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์หวานๆมากเลยค่ะ คือชอบที่เขาอะไปกับเราได้ทุกที่นะ ลุยก็ลุยหล่อก็หล่อ ครบทุกรสจริงๆเลยนะคะ ก็ถือว่าคันนี้เป็น everyday use for all activity นะ และ feeling การขับก็เป็น sit like SUV and drive like a sport car ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และอย่าลืมนะอยากเห็นหวานรีวิวรถคันไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ไปได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถ ออปชั่น หรือดีลลับพิเศษ ทักมาพูดคุยกันได้ตามลิงก์นี้เลยนะ